ผม Darsaki Z นะ <coughs> วันนี้ผมจะมา รีวิว Dio The World นะครับนี่ Dio The World ในแบบ Universal Time นะครับ โอเค ก่อนที่จะไปรีวิวอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ โอเค ผมลืมอย่างหนึ่งผมจะมาบอกวิธีทำด้วยนะครับ โอเค อย่างแรกเลยครับ วิธีทำของ Dio The World เนี่ย เราต้องมี The World นะครับ Vampire Mask Camera แล้วก็ Cosmic Orb นะครับ โอเค ช่วงนี้ผมไอบ่อย โอเค ขั้นแรกครับให้ใช้ Vampire Mask กับ The World นะครับแล้วก็จะได้เป็น Vampire The World นะครับ ถ้าใช้ Vampire ถ้าเรามี Vampire The World นั่นน่ะใช้กับ Camera นะครับ โอเค ถ้าเราใช้กับ Camera เสร็จแล้วเราก็จะได้ Shadow Dio นะ ถ้าเรามี Shadow Dio เสร็จแล้วเราก็ใส่กับ Cosmic Orb นะครับ แล้วก็จะได้ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ Dio The World นะ โอเค ไปรีวิว skill กันเลย skill แรกครับเป็น skill E นะครับ Barrage เข้าทีละ30นะครับ คือตัวเนี้ย ตอนเช้าอ่ะ ตอนกลางวันมันจะ damage น้อยกว่าตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางวันมันจะ damage Barrage เข้าทีละสักประมาณ30นะแล้วตอนกลางคืนมัน37นะ โอเค ถามว่าทำไมผมไม่ตีตัวนี้ให้ตาย เพราะว่าถ้ามันตีตัวอื่นตัวพวกนี้เนี่ย มันจะ infinity อ่ะ เออ เดี๋ยวผมให้ดูเลยเนี่ย เนี่ย infinity เลยเนี่ย โอเค ตัวนี้มันถ้ามัน Barrage มันสามารถเตะแล้วก็ต่อยก็ได้นะ แต่มัน damage เท่ากันนะ โอเค ต่อไปนะครับ skill T skill T เป็น Spin Slash เมื่อกี้ damage เข้าประมาณ200ใช่ไหมเออ200 200อ่ะ โอเค skill ต่อไป skill R Strong Punch 300เฮ้ยแรง แรงนะเนี่ยแรงแรงโอเค ต่อไป Strong ต่อไปนะเออเมื่อกี้ไม่ใช่ Strong Punch โอเค ต่อไปท่า Y Slash heal นะครับ แล้วก็จะ heal ให้คนอื่น300นะ เดี๋ยวเพลงเพลงเพลงเดี๋ยวเพลงเพลงเดี๋ยวกดผิด โอเคเมื่อกี้เพลง คือทำไมผมต้องปิดเพลง มันติดลิขสิทธิ์แล้วอย่างหนึ่งมันรบกวนเสียงที่ผมพูดด้วย โอเค ต่อไปท่า H ท่า H เป็น3 slash นะ ท่านี้แรงมากเลยนะ เดี๋ยวผมขอฮิวให้ตัวนี้ก่อน โอเค โอเค ถ้าต่อไปท่า B ท่า B มันจะเป็น self heal นะครับ ก็คือฮิวตัวเอง150นะ โอเค ท่า Z ก็ กระโดดอะ โอเค ต่อไปท่า V ท่า V มันจะเป็นปามี่นะ เข้า40เสียงมันก็จะดัง เนี่ย เสียงดังมากเลย โอเค ท่าสุดท้ายนะครับ เป็นท่า F นะครับ แล้วก็มีตัวนี้มันไม่ได้สอนนะครับ มัน teleport ก็คือต้องคลิกแล้วก็ teleport มานะครับ นี่โอเค ตอบ โอเค ท่า F นะครับหยุดเวลา ตัวนี้หยุดเวลาได้8วินะครับ หยุดเวลาได้8 วิจริงๆนะ ฮิวได้ตัวเองนะ เอาฮิวไม่ได้ตายแล้วอ่ะ โอเคก็จะมีประมาณนี้ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมทำเร็วไปหน่อยนะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา นะ DO the World นะ เท่มากเลย โอเค ก็สวัสดีครับกดติดตามช่องผมเลยนะ